จะเห็นไม่ชัดนะเนี่ย เห็นไหม หลังจากที่เราไปเล่นบ้านบอลมานะคะ บ้านบอลที่งานนะ ทุกคนจะเห็นที่มันเป็นยางใช่ไหม นั่นแหละพอเราไปถูมันแสบๆแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราแพ้หรือว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวจะติดพลาสเตอร์นะคะทุกคน นี่คือพลาสเตอร์ของเรานะคะทุกคน นี่นะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เลยค่ะคือพลาสเตอร์ที่เราจะใช้แปะ นะคะ มันไม่ได้เป็นแผลอะไรมากหรอกแต่เราคิดว่าเราแพ้ไหม มันเป็นแบบนี้เราไม่ถนัดค่ะ เราเลยเอาพลาสเตอร์นะคะ พลาสเตอร์นี้เป็นพลาสเตอร์กันน้ำนะคะ เราเลือกอันนี้นะคะ เป็นลาย ลายนี้ลายนี้ เรารู้ค่ะ เพราะว่า มันมีลางๆให้เห็นอยู่ มาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ น่าจะมองเห็นไม่ได้ชัดนะตรงเนี้ย มันเป็นแบบ แตกอะ นี่เลย จะลายนี้นะคะทุกคน ลายนี้จริงด้วย ลายนี้ ตรงนี้นะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นพลาสเตอร์กันน้ำก็ได้นะ เห็นนะคะ ก็จะแปะลงไปเลย นะ จะรู้สึกยังไงอ่ะ โอ้แต่ไม่ติดนะ มันไม่ติดอ่ะ นี่โอเคติดแล้วนะ ขา แป๊บนึงนะหนูทำอันนี้อยู่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ นี่เลย ก็เสร็จแล้ว นะคะ กันน้ำด้วย ไปกันนะคะ บ๊ายบาย